บทเพลงของมารี สัปดาห์ที่ 3 วันที่ 5 พระเจ้าผู้จดจำ ลงลึกในพระคำ เมื่อบทเพลงสรรเสริญจบลง มารีได้ร้องเพลงสรรเสริญถึงพระเจ้าผู้มีเมตตา และระลึกถึงพระสัญญาที่พระองค์ให้ไว้เมื่อนานมาแล้ว เมื่อหลายศตวรรษก่อน พระเจ้าได้สัญญากับอับราฮัม ตลอดประวัติศาสตร์ของอิสราเอล พระเจ้าระลึกถึง รื้อฟื้น และรักษาสัญญา พระสัญญานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อของอิสราเอล แต่ขึ้นอยู่กับความเมตตาของพระเจ้า อันที่จริง หลายครั้งที่พระองค์ทำตามสัญญาของพระองค์ แม้ว่าพวกเขาจะกบฏ และไม่เชื่อฟังก็ตาม ผ่านทางพระเยซู พระเจ้าได้เตรียมที่จะทำพันธสัญญาใหม่และดีกว่าเดิม ซึ่งเป็นการเติมเต็มพันธสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัม แต่เหนือกว่าสิ่งที่มารีจะสามารถจินตนาการได้ พระเจ้าทำพันธสัญญาใหม่กับประชากรของพระองค์ ผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระบุตรที่รักของพระองค์ หากพระเจ้ารักษาพันธสัญญากับอับราฮัม ซึ่งเป็นเพียงเงาของพันธสัญญาใหม่ที่จะมาถึง นั่นยิ่งทำให้เราวางใจได้ว่า พระเยซูจะรักษาพระสัญญาที่พระองค์ไถ่มาด้วยเลือดของพระองค์ได้อย่างแน่นอน พระเยซูสัญญาว่าจะยกโทษให้เรา เปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่ เติมเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะอยู่กับเราเสมอ และจะนำเราไปสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นบ้านนิรันดร์ของเรา การที่พระเจ้าจดจำพระสัญญาของพระองค์ เป็นการปลอบโยนอันยิ่งใหญ่แก่ประชากรของพระองค์ แม้เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราล้มเหลว แต่พระเจ้าก็ยังรักเราอยู่เสมอ และพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าทำลายพันธสัญญาที่ทำไว้กับเราไม่ได้ และจะไม่ทำลายอย่างแน่นอน พระองค์ผู้สัตย์ซื่อต่อเรา เหมือนอย่างที่พระองค์สัตย์ซื่อต่อลูกหลานของพระองค์ทุกคนตลอดประวัติศาสตร์ พระองค์ไม่ได้มองไปที่ความล้มเหลวของเรา แต่กลับจดจำการงานของพระเยซูบนไม้กางเขน นี่คือที่ที่หัวใจของเราสามารถพักสงบได้ พระเจ้าจดจำพันธสัญญาของพระองค์ ดังที่มารีได้กล่าวไว้ เมื่อพระเจ้าระลึกถึงประชากรของพระองค์ด้วยความเมตตา พระองค์จะมาช่วยเหลือพวกเขาในชีวิตของเราเอง เราไม่รู้หรือว่าพระเจ้าจดจำเรา พระเจ้าดูแลความต้องการของเรา ปลอบโยนเราในยามเศร้า ปลดปล่อยเราจากบาป และนำทางเราในเรื่องยากๆมาหลายครั้ง มาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ของเรา พระผู้ช่วยให้รอด ผู้เมตตา และผู้ที่รักษาพันธสัญญานั้น อธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้การงานที่พระองค์ริเริ่มในตัวข้าพระองค์สำเร็จ ช่วยให้ข้าพระองค์ระลึกอยู่เสมอว่า พระลักษณะของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง อาเมน